เมื่อวานนี้มีตำรวจสงขลาเนี่ยนะครับไปสกัดจับเขาตั้งจุดตรวจนะฮะไปเจอรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยขับมาเข้าด่านตรวจพอดีเรียกให้ตรวจนะครับคนขับรถกระจกลงมาครึ่งหนึ่งจังหวะที่ตำรวจกำลังจะเอื้อมมือไปปิดกุญแจรถคนขับเนี่ยเขาเรียกว่ากดคันเร่งนะฮะฝ่าด่านหลบหนีไป และก็สุดท้ายนะครับเนี่ยเขาไปเจอยาบ้าถูกทิ้งไว้อยู่ที่ข้างทางเข้าใจว่าน่าจะมาจากรถคันนี้เอายาบ้าไปทิ้งมีภาพที่ตำรวจไล่ล่า
อืม
จากไหนครับน้อง มาจากไหน ฮะ ฮะอยู่ มาจากไหนนะ น้ำมันอะไรอ่ะ เบอร์ตัวนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเฮ้ย เฮ้ยจอดนี่ลงมา เฮ้ยลง เฮ้ยลง ลงลงนี่เลยนี่เลยนี่เลย
รถกระบะคันนี้เข้ามาในด่านอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาก็ถูกตำรวจเนี่ยโบกให้จอดนะฮะคนขับเนี่ยรถกระจกลงมาครึ่งหนึ่งตำรวจถามเนี่ยมาจากไหน
มาจากไหนนะ
นี่นะฮะก็มาบอกว่าเดี๋ยวมาจากท่าทีพิรุธเนี่ยนะตอบอึกอักอึกอักบอกว่ามาจากปั๊มสุดท้ายขณะที่ตำรวจเนี่ยเอื้อมมือจะไปปิดกุญแจรถคนขับเนี่ยกดคันเร่งเต็มพิกัดเลยฝ่าด่านไปได้หลบหนีไปได้นะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้รับแจ้งบอกว่ามี รถเนี่ยไปชนเสาไฟฟ้าอยู่ที่อีกต่างอำเภอนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับเนี่ยไปเจอยาบ้านี่มันหลบหนีไปได้แต่เจอยาบ้าเนี่ย70,000 กว่าเม็ดว่าอย่างนั้น นี่นะครับเป็นภาพที่ตำรวจนะฮะเป็นตำรวจสายตรวจของหาดใหญ่และก็ชุดปราบปรามยาเสพติดนี่นะครับไปตรวจสอบนะหลังจากที่รับแจ้งบอกว่ามีคนไปพบห่ออะไรก็ไม่รู้นี่นะครับประมาณสัก12 ก้อน12 ห่ออยู่ที่หน้าบ้านควนหมู่ที่1ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขาก็ไปตรวจสอบฮะนี่นะครับไปเจอก้อนที่ว่านี้12 ก้อน อยู่ในพุ่มไม้นะฮะอีกก้อนหนึ่งนี่แตกกระจายนะครับไอ้ที่แตกออกมาเป็นยาบ้าฮะเขาเรียกว่าส้มหมดเลยเอามานับได้ใน 74,000 เม็ดว่าอย่างนั้น ทีนี้ไอ้เหตุของเหตุก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยในคืนก่อนที่จะมารุ่งเช้าเนี่ยนะ ทางตำรวจหาดใหญ่เนี่ยเขาไปตั้งจุดด่านเขาเรียกว่าตั้งจุดตรวจสกัด บริเวณถนนสายเอเชียมีรถกระบะคันหนึ่งโอ้โหนี่ดูสิยาบ้ามันแตกนะฮะมีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยเข้ามาในด่านเขาก็เรียกให้จอดนะฮะพอถามปั๊บเนี่ยแทนที่จะจอดให้ตรวจเนี่ยนะไม่ฮะนะครับเนี่ยคันเหยียบคันเร่งเนี่ยหลบหนีไปตำรวจก็ตามนะฮะแล้วก็รับแจ้งบอกว่าเนี่ยมีคนขับรถไปชนเสาไฟในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลนาทับอำเภอจะนะนะฮะแต่ว่าไม่พบตัวคนขับเข้าใจว่าไอ้ยาบ้าที่ว่าเนี่ยน่าจะมาจากรถคันที่ตำรวจตรวจนั่นแหละแต่มันกลัวมันก็เลยโยนยาบ้าทิ้ง
ค่ะ
นี่นะครับมันก็ขับรถคันที่ว่านี้แม้ว่าจะชนเสาไฟนะแต่มันยังขับหลบหนีไปได้อ่ะนะครับเขาก็ติดตามกันอยู่นะครับชาย 2คนในรถกระบะคันนี้
ค่ะ ไม่น้อยเลย 74,000 เม็ดเลยนะคะ
ครับ